หงส์สีเทาเนาะ ให้ถ่ายบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ถ้าแฟนไม่มารับเดินกลับบ้านนี่ก็น่ากลัวนะ เพราะมันไกลเหมือนกัน เพราะว่าบริษัทมันจะอยู่นอกเมืองนิดนึงเนาะ ให้ถ่ายบรรยากาศ นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้น่าจะลงจัดมากเลยหมอก มองไม่เห็นอะไรเลยนะเนี่ยมัวมัวมันมัวมัวเนาะ เพราะว่าที่สายอยู่อ่ะ มันอยู่ตรงตีนเขาพอดี มันก็จะเย็น น่าจะเหลือห้าองศา จะได้มองเห็นวิวด้านข้าง นี่ค่ะ เห็นไหม อ้าวเวลาหมอกมันลงมันก็สวยนะ อันนี้จะเป็นสะพานข้ามเข้าไปในเมืองแล้วข้างล่างก็จะเป็น รางรถไฟนะคะเพื่อนๆ เนี่ยเพื่อน มาเดินสวนนะคะ โห มาชมบรรยากาศ โอ้ มันร่วงหมดแล้วอ่ะ นี่ เหลืองหมดแล้วค่ะ หกองศานะคะ หกองศา หนาวมาก นี่เป็นภูเขาเนาะ เราจะมีหมอก ชวนแฟนขับรถขึ้นเขาไม่ยอมขึ้น <laughs> นี่ค่ะ มีหงส์ไหมวันนี้ มีหงส์ไหม เห็นไหมปีนี้ ใบไม้มันเหลืองช้ามาก เพิ่งจะเริ่มเหลือง ว้าว วิวตรงนี้สวยค่ะ พาเพื่อนๆมาเดินสวนสาธารณะนี่หน่อยนะคะ พอเห็นคนมา ดูสิ นี่ค่ะเพื่อน เห็นไหม ข้างหลังเราอะมีหมอกแต่ภูเขาไม่มีหงส์เลยอะ ตรงโอ้ นี่ บินมาแต่ไกลเลย เกนเสือ ห่านป่านะคะ ไม่ได้ติดขนมปังมา นายจะไปไหน ฉันไปด้วย อาหารกินพืช อืม บอกให้ขึ้นเขาไม่ยอมขึ้น แล้วบอกว่าตรงนี้สวย สวยอยู่ วันนี้จะเงียบมันจะไม่ค่อยมีใครมาเดินเท่าไหร่ เพราะว่าอากาศมันหนาว ได้ยินเสียงห่านป่าแล้วก็เป็ดร้องนะคะ ตรงนี้จะเป็นเนินนิดนึง
Über vierzig Jahren bin ich auf den Baum geklettert.
ย่า สี่สิบปีนะคะ ตั้งแต่แปนยังเป็นวัยรุ่น ตอนนี้ต้นมันโตแล้วนะ เซชวนนะ เดินต่ออีกนิดนึง เดี๋ยวมาดูเอ่อต้นซากุระเปลี่ยนสีนิดนึง งอแงค่ะงอแง นี่ สะพานคู่ location ตรงนี้สวยมาก เห็นไหมเห็นไหม มันมีหมอกบวกกับใบไม้เปลี่ยนสีแล้วมันจะสวยมากเลย นี่ค่ะต้นซากุระนะคะ เฮ้ย ใบร่วง ร่วงหมดแล้วนะคะ นี่ สวยค่ะ สวย สาชอบ location ตรงนี้มากค่ะ เห็นไหม โอ้ สวยมากเลย สวยนะคะ นี่ ว้าว ตรงนี้สวยมาก นี่ค่ะ โอ้ ตรงนี้สวยมาก เห็นไหมคะ ว้าว วิวตรงนี้สวย บรรยากาศที่มันมีหมอกนี่นะ สวยมากๆ ตรงนี้จะมีคนมานั่งชมวิว เขาจะเขาก็เลยจัดโต๊ะมาให้นั่งค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะสวยนะคะ มันไม่มีขยะ เลยอะ โอ้ตรงนี้จะสวยนะคะเพื่อนๆโอ้วิวสวยมากเลย อืม มาแล้วหงส์สองตัว ได้ถ่ายหงส์ละ โอ้หนาวค่ะหนาว คุณพ่อบ้านบอกว่าฉันหนาวเอาเธอไปรอในรถ สวยมากค่ะเพื่อนๆตรงนี้ เขาจะแวะไหม ว้าว แวะไหนแวะไหน มาเว้ย ว้าว มาแล้วค่ะ มีหงส์สีเทาด้วย สามไม่มีขนมปังมาให้นะ ว้าวมีสามตัวนะคะ หงส์สีเทาเนาะ อืม โอ้ เพื่อนๆดูวิวตรงนี้สวยมากค่ะแต่เดินนี่ต้องระวัง เพราะว่าตรงนี้จะเป็นที่ พักผ่อนของ เป็ดแล้วก็หงส์นะคะ ไปละเพราะเราไม่มีขนมปัง โอเคค่ะ เดินกลับแล้วค่ะ พ่อบ้านทิ้งเราอีกแล้ว <laughs> อากาศมันหนาว หนาวนะคะ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ใบไม้ก็เริ่มเหลือง ปกติตุลาเนี่ยเหลืองหมดแล้ว พฤศจิกาจะร่วงหมดละ ปีนี้มันจะร้อนนานค่ะเพื่อนๆ นี่เพิ่งจะเริ่มเหลืองเพราะมันเริ่มหนาว พฤศจิกาเริ่มหนาว โอ้ย โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปซื้อกับข้าวกันต่อนะคะ โอ้อากาศมันขึ้นทั้งวันนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ จากซุปเปอร์มาร์ทเนาะ อาจจะบอกว่าหมอกลงทั้งวันเลย หมอกลงทั้งวันเลย ไม่มีแสงแดดเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวนี้จะไปร้านขายหมูนะคะ แฟนบอกว่าจะไปซื้อไส้กรอก แล้วก็หมูสเต็กนะคะ ร้านนี้จะมีทั้งเนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้องัว เนื้อควาย เนื้อทุกอย่าง เนื้อเก้ง เนื้อกวาง มีหมดนะคะ ตระกูลเนื้อเนาะ แต่ราคาไม่แพงนะ จะเป็น ขาย เนื้อสัตว์โดยเฉพาะนะคะ นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ เราซื้อไปตุนไว้เยอะ ถ้ากินไม่ทันนะ กินไม่ทันแล้ว พอวันหมดอายุมันหมดเราก็ต้องทิ้งอ่ะ ตอนนี้บ่ายสามโมงเกือบสี่โมงเย็นนะคะ รถเปิดไฟกันละ ที่มันเห็นขาวๆอันนั้นคือภูเขานะ เพื่อนๆมองไม่เห็นภูเขาเพราะหมอกมันลง หมอกลงทั้งวันเลยอ่ะ เออ ดีมากดีมาก ชอบน้ำหมอกลงเนี่ย